สวัสดีค่ะ วันนี้มีออฟโรดสายลุยเข้ามาใหม่อีกสองชุดนะคะ มีชุดนี้นี่เป็นล้อแท้เลนโซ่นะคะ แล้วก็มีชุดนี้นะคะ นี่เป็นหยดน้ำขอบสิบหกนะคะหกรู ชุดนี้เป็นล้อแท้เลนโซ่นะคะ ขอบสิบหกกว้าง แปดจุดห้า ออฟศูนย์นะคะ นี่ มาพร้อมยาง bf USA ผ้าใบหนาสิบชั้นนะคะ สองหกห้า เจ็ดห้า สิบหก เป็นปีสิบแปดค่ะ ดอกยางหนามากๆเลยนะคะ นี่ ยังมีหนวดติดอยู่นิดๆนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ นี่ ยังมีหนวดติดอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นยาง bf USA นะคะ สวยมากๆเลย ดอกหนาๆนะคะ ยังติดหนวดอยู่นะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ สวยทั้งสี่เส้นเลย ไม่มีบ้างไม่มีคลื่นนะคะ ดอกยางสวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ เบิกใหม่ก็ประหยัดตังค์ไปอีกเยอะเลยนะคะ เบิกใหม่หลายหมื่นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นล้อแท้เลนโซ่นะคะ พร้อมยาง bf USA นะคะ ผ้าใบหนาสิบชั้น สองหกห้า เจ็ดห้า สิบหก นะคะ ปีสิบแปด ดอกหนาๆติดหนวดนะคะ อืม นี่ ล้อสวยยางสวยนะคะ ยางชุดนี้ไม่มีเบียดนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ใส่ฟอร์ดนะคะ ใส่ฟอร์ดใส่มาสด้านะคะ สวยมากๆเลย ใส่กระบะตัวสูงนะคะ หกรูตัวสูงได้เลยนะคะ ใส่ฟอร์ดใส่มาสด้าได้เลยนะคะ สวยมากๆเลยชุดนี้นะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ และอีกหนึ่งชุดนี้นะคะ เป็นหยดน้ำนะคะ หกรูขอบ สิบหก กว้าง แปดจุดห้า ออฟศูนย์นะคะ ชุดนี้มาพร้อมยางแม็กซิสนะคะ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก เป็นปี ยี่สิบสอง ค่ะ ชุดนี้ดอกยางหนามากๆนะคะ เป็นยางปียี่สิบสองนะคะ นี่ ดอกยางหนามากๆเลย น้องๆยางใหม่เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ ล้อสวยยางสวยทั้งสี่เส้นเลย ชุดนี้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ น้องๆล้อใหม่ยางใหม่เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ล้อสวยยางสวยนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่กระบะหกรูได้ทุกรุ่นยกเว้นนาวาร่านะคะ ชุดนี้เป็นยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก ปียี่สิบสองนะคะ นี่ ไม่มีเบียดเลยนะคะ ล้อก็สวยยางก็สวยดอกหนาๆยางปียี่สิบสองสวยมากๆ ชุดนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ สอบถามโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ จะเป็นเก๋งเป็นกระบะนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยค่ะ จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงรีโวนะคะ ล้อใหม่ป้ายแดงโตโยต้ารีเจนเดอร์ขอบยี่สิบนะคะ ทางร้านมีให้บริการลูกค้านะคะ ค่ะ นี่เป็นล้อใหม่เก๋งนะคะ มาพร้อมยางเปอร์เซ็นต์สวยๆนะคะ ชุดนี้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ใครอยู่ใกล้แวะเข้ามาเลือกดูสินค้าที่ร้านก่อนได้เลยค่ะ ไม่ซื้อไม่ว่านะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ ร้านอยู่ไฟแดงปากทางห้องฮีนะคะ มาจากขอนแก่นนะคะ ก่อนถึงไฟแดงยางตลาดประมาณ ห้า กิโลค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ